รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะสำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้นะคะ เรื่องที่เราจะนำมาอัปเดตกับคุณผู้ชม แล้วก็ข่าวสารการท่องเที่ยวมีมาฝากแน่นอนค่ะ ช่วงนี้เนี่ยต้องขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวเก็บภาพความประทับใจที่ดอกชมพูพันทิพย์นะคะ บานสะพรั่งที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อำเภอกำแพงแสนค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของเทศกาลเที่ยวเมืองไทยค่ะ ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเตรียมพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ให้ผู้ชมนะคะ ได้ไปสัมผัสท่องเที่ยวของเมืองไทยเป็นแบบไหนมีรูปแบบไหนน่าวันนี้เรานำมาฝากกับคุณผู้ชมพร้อมกับข่าวสารที่น่าสนใจด้วยค่ะ เชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบชมความงามของดอกไม้ มาร่วมชมดอกชมพูพันทิพย์บานสะพรั่งที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมซึ่งปีนี้เริ่มออกดอกผลิบานตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์แต่จะบานสะพรั่งเต็มที่ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบหก มีนาคมนี้ตลอดแนวถนนสายวัฒนาเสถียรสวัสดิ์เป็นต้นดอกชมพูพันทิพย์หลายร้อยต้นความยาว สามจุดห้า กิโลเมตรให้ผู้ที่สนใจได้มาถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆกันความพิเศษของปีนี้คือจัดระเบียบการขับขี่รถยนต์ไม่สามารถวิ่งผ่านถนนสายดอกไม้นี้ได้แต่จะมีทางเลี่ยงให้เข้ามาจอดถึงบริเวณใกล้เคียงได้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายแก่นักท่องเที่ยวแต่ต้องระวังเรื่องรถจักรยานยนต์ที่ยังอนุโลมให้วิ่งบนถนนสายนี้ดังเดิมส่วนใหญ่ก็ใช้ความเร็วพอสมควรอีกด้วยอย่างไรก็ตามยังขอความร่วมมือห้ามโน้มกิ่งลงมาเพื่อป้องกันกิ่งต้นชมพูพันทิพย์หักเสียหายได้ กลับมาสร้างความคึกคักอีกครั้งกับงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบสอง โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเตรียมจัดใหญ่รวมสินค้าการท่องเที่ยวของไทยอาหารของฝากของที่ระลึกสินค้าดีเด่นดังครบทั้งห้าภูมิภาคพร้อมการแสดงที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์วิถีชีวิตท้องถิ่นให้ชมชิมช็อปแชะและแชร์อย่างตระการตารวมครบจบในงานเดียวเพื่อส่งมอบประสบการณ์ท่องเที่ยวไร้ขีดจำกัดและน่าประทับใจพร้อมโปรโมชั่นท่องเที่ยวราคาพิเศษวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
มหกรรมชี้ช่องรวยแฟรนไชส์ครั้งที่ สิบห้า จัดใหญ่ โดย พี เอ็ม จี ร่วมกับธนาคารออมสินและพันธมิตร ยกทัพแฟรนไชส์แบรนด์ดังกว่า หกสิบ บูธ จัดเต็มโปรโมชั่นแรงช่วงต้นปีที่เซ็นทรัลบางนา ครบจบสำหรับคนอยากมีธุรกิจ โดยทำเลศักยภาพให้เลือกกว่า สี่พัน แห่งทั่วประเทศ พร้อมสินเชื่อจากสถาบันการเงินสำหรับผู้มองหาแหล่งทุนต่อยอดธุรกิจ เน้นกลุ่มเป้าหมายผู้ที่ว่างงาน ผู้สนใจประกอบธุรกิจ ตอบโจทย์ครบถ้วนทั้งเรื่องแฟรนไชส์เงินลงทุน ทำเลศักยภาพ และองค์ความรู้สำหรับคนอยากมีธุรกิจสร้างเม็ดเงินสะพัดได้ราว สาม มร้อยห้าสิบ ล้านบาท
แฟรนไชส์เนี่ยถือได้ว่าเป็นการสร้างสมประสบการณ์ของการทำงานมาอย่างต่อเนื่อง ใช้เวลายาวหรือว่าประสบความสำเร็จ ซึ่งพอเขาจดลิขสิทธิ์ปั๊บเอาโน้ตฮาวเหล่านี้สามารถขายให้กับลูกค้า คนที่มีรายได้น้อยก็ดี คนที่ต้องการเพิ่มอาชีพก็ดี หรือคนว่างงานก็ดีเนี่ยไม่ต้องลองผิดลองถูก คุณมาซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ขึ้นมาปั๊บเนี่ยคุณก็ได้ธุรกิจที่มีการทดลองมาแล้วว่าประสบความสำเร็จทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนั้นสูงขึ้น
เอ็น อาร์ เอฟ ผู้ผลิตจัดหาและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปรุงรสอาหาร อาหารสำเร็จรูป เครื่องปรุงสำหรับประกอบอาหาร ประกาศแผนธุรกิจในปี สองพันยี่สิบสี่ เดินหน้าที่จะขยายสาขาต่อเนื่อง ลงทุนในร้านค้าปลีกส่งที่ประเทศอังกฤษ ตั้งเป้า สิบสอง สาขา เพื่อมุ่งสู่การเป็น Omnichannel และเป็นแพลตฟอร์มซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียที่ใหญ่ที่สุดในลอนดอน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมือง พร้อมนำเสนอสินค้าอุปโภคบริโภค อาหารสด อาหารแห้ง วัตถุดิบปรุงอาหาร ของใช้ในบ้านและสินค้าเอเชียอื่นๆ ให้กับผู้บริโภคชาวเอเชียที่อาศัยอยู่ในลอนดอนได้อย่างครบครัน เชื่อมั่นอาหารไทยมีศักยภาพสูงที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ในเรื่องของ Bamboo Mart นะครับหรือซูเปอร์มาร์เก็ตของ เอ็น อาร์ เอฟ เองนะครับภายในปีนี้หรืออีก สิบแปด เดือนข้างหน้าเนี่ยเราน่าจะใหญ่ที่สุดในลอนดอนครับสิ่งที่เราจะส่งเสริมนะครับภาคส่งออกนะครับแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ของนโยบายของประเทศไทยเนี่ยก็คือจัดกิจกรรมนะครับเช่นสงกรานต์ที่ลอนดอนนะครับซึ่งหวังว่าภายใน สิบสอง เดือนนี้ก็จะเห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นโอกาสให้กับผู้ส่งออกไทย
สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนหรือสวพส จัดงานวันถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนลดการเผาและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า แบบบูรณาการและมุ่งเป้า ณ บ้านแม่วาก ตำบลแม่นาจร อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ประยุกต์ใช้องค์ความรู้จากโครงการหลวง และใช้องค์ความรู้จากผลงานวิจัยในการปรับระบบเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างรายได้และยังช่วยลดการเผาในพื้นที่เกษตร
เราเนี่ยทำงานโดยการปรับองค์ความรู้หรือรูปแบบของโครงการหลวงเนี่ยไปพัฒนาแล้วก็ขยายผลเพื่อที่จะช่วยให้เกษตรกรบนพื้นที่สูงเนี่ยได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราก็พยายามที่จะทำให้เกิดเป็นพื้นที่ต้นแบบขึ้น อย่างเช่นที่อำเภอแม่แจ่ม การจัดงานในวันนี้เนี่ยถือเป็นการเริ่มต้น kick off ให้แม่แจ่มเนี่ยเป็นเสมือนพื้นที่ต้นแบบในการที่จะขยายผลไปยังพื้นที่อื่นต่อไปค่ะ
ผลสำเร็จจากพื้นที่ต้นแบบบ้านแม่วากจะขยายผลไปยังชุมชนบนพื้นที่สูงอื่นๆ โดยเฉพาะในพื้นที่เป้าหมายเร่งด่วนภาคเหนือตอนบนตามบริบทเชิงพื้นที่อย่างยั่งยืน กูลิโกะเปิดตัวป๊อกกี้ครัชต่อยอดความเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์บิสกิตยอดนิยมของไทย มุ่งขยายฐานลูกค้ากลุ่มคนวัยทำงาน เดินหน้าพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคทุกกลุ่ม พร้อมทั้งสร้างโอกาสในการทาน กูลิโกะจะขยายกิจกรรมการตลาดผ่านป๊อกกี้คาเฟ่นำห้ารสชาติหลักของป๊อกกี้มาทำเป็นเมนูเครื่องดื่มสูตรพิเศษ ห้า เมนู เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ให้แก่ผู้บริโภคในไทย ให้ป๊อกกี้เข้าไปอยู่ในไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น ซึ่งครั้งนี้ดึงซีนุนิวร่วม up จังหวะความสุขสนุกขึ้นกับป๊อกกี้ในฐานะกูลิโกะ Friend ขยายฐานสู่กลุ่มผู้บริโภค Gen Z
วันนี้เราก็ได้นำสินค้ารสชาติใหม่นะครับคือ Pocky Crush มาออกสู่ตลาดเมืองไทย Product เราสามารถบริโภคได้เนี่ยไม่เฉพาะในเรื่องของการกินเป็น snack เท่านั้นเรานำตัวที่เราเรียกว่า Pocky Cafe มาเป็นตัวอย่างให้กับผู้บริโภคเมืองไทย ก็คือการเอาตัวป๊อกกี้เนี่ยแหละครับมา pair กับเครื่องดื่มตระเวนไปทั่วเมืองไทย เดี๋ยวเราจะอัปเดตใน Facebook Fanpage เราให้คอยติดตาม ขอฝากกูลิโกะนะครับแล้วก็แบรนด์ป๊อกกี้ให้อยู่คู่กับใจของผู้บริโภคเมืองไทยต่อไปนะครับ
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า ต้องบอกว่าในช่วงของมีนาคมจนถึงอาจจะประมาณเดือนกรกฎาคมเลยนะคะ ที่เมืองไทยของเราเนี่ยจะได้รับกับช่วงของฤดูร้อนนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมที่จะรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ แดดแรงหน่อย อุณหภูมิสูงหน่อย แต่ถ้าหากว่าเราหมั่นที่จะดื่มน้ำรักษาสุขภาพก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราได้ได้ดับร้อนได้ด้วยวันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ติดตามกันได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์ทางททบห้ารายการวิถีธรรมวิถีไทยค่ะ สวัสดีค่ะ